อันนี้ขายชุดเท่าไหร่คะ
อันนั้นห้าสิบครับ
อ๋อ น่าทานเนาะ
ห้าสิบแปด
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นหมูฝอยครับ
หมูฝอย
ฝอยกรอบ
กล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละสองร้อยครับ
กล่องละสองร้อย บรรจุภัณฑ์น่าทานมากมากเลย ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ย
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสอง อ๋อ ก็อยู่ซอย ซอยอะไรนะ
สาทรซอยแปด
ซอยแปดเนาะ
ครับ
สาทรซอยแปด ก็มี เอฟ ซี อยู่แถวนี้หลายคนเหมือนกัน ใครว่างๆก็แวะมาอุดหนุนน้องเขาได้นะคะเพื่อนๆ นี่มีขนมทุกอย่างนะคะ น้องก็ขยันมากนะ จะทำของขายนะคะ ขายสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองนะคะ ปี เอ่อมะม่วงหิมพานต์มีเม็ด เอ่อ เม็ดถั่ว มีถั่วอบ ถั่วเคลือบ ถั่วแผ่น แล้วก็หมูฝอย ทำสดๆนะคะเนี่ย น่าทานมากๆเลย ก็เป็นของฝากได้ด้วย มีอัลมอนด์ด้วยนะคะ อันนี้ก็ใครที่อยู่ต่างแดนก็กินจนเบื่อแล้วมั้ง <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นของทอดนะคะเพื่อนๆ เต้าหู้ทอด ก็ อันนี้นะคะ เต้าหู้ทอด ของทอดแบบนี้อร่อยนะหากินยากนะคะตอนนี้ ทำกันสดๆนะคะ ป้าก็ทำกันสดๆน้องเขาทำ สูตรสดๆเลย อยู่ที่สาทรซอยแปดนะคะ ใครขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะอุดหนุน พี่ๆเขาได้นะคะ น้องๆเขาได้นะคะ